เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพ็ดปลารสเด็ด ปากน้ำโพ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภนิดาพันงอก ชื่อเล่นชื่อน้องซันดิว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ห้องคุณครูทัศนีสร้อยพลอย โรงเรียนประชานุเคราะห์ วันนี้หนูจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ นั่นก็คือบึงบรเพ็ด บึงบรเพ็ดนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ในบึงบรเพ็ดนั้นก็ยังมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้ หนึ่งในนั้นก็คือปลาเสือตอที่เป็นปลาใกล้จะสูญพันธุ์และหาดูได้ยากตอนนี้นะคะ แหมปลาน่ารักจังเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดนะคะที่หนูชอบมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือแลนด์มาร์คที่เอาไว้ให้ทุกคนถ่ายรูปกันสวยๆเก็บไว้ดูนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงโชว์จระเข้และการแสดงโชว์ละครลิงของคุณประกิตอีกด้วยนะคะ แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเข้าไปดูละครลิงได้ ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด หนูอยากจะให้ทุกคนสวมแมส ล้างมือ และพกเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโควิด -19 และสุดท้ายนี้หนูอยากจะขอเชิญชวนพี่ป้านาอาทุกคนมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดบ้านเกิดของหนูกันเยอะๆนะคะ